พื้นลื่นโดยเฉพาะกระเบื้องที่อยู่หน้าบ้าน เวลาพื้นเปียกที่เกิดจากการล้างพื้นหรือฝนตกพื้นนั้นลื่นมากๆครับ ล้มอาจจะเจ็บตัวแน่นอน ไม่เชื่อถามเจ้าสองตัวนี้ดูว่าพื้นนั้นลื่นจริงๆใช่ๆพื้นมันลื่น บ้านไหนมีผู้สูงอายุยิ่งต้องระวัง นี่คือตัวช่วยครับ กับเทปกันลื่น เป็น พี วี ซี เหนียวไม่ขาดง่าย เนื่องจากด้านหลังเป็นกาวสองหน้า สามารถแกะและแปะพื้นได้เลย จะใช้ภายในหรือภายนอกก็ได้ มีให้เลือกหลายสี แต่ผมเลือกดำเหลือง เพื่อให้ผู้สูงอายุมองเห็นได้ชัด นี่แหละครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ดูดีไม่เลอะเทอะ พื้นผิวเป็นทรายหยาบ ช่วยกันลื่นได้ดี ล้างพื้นฝนตก รองเท้าไม่มีดอกยาง พื้นหน้าบ้านก็ไม่ลื่นอีกต่อไป เนื่องจากแปะเทปกันลื่นเรียบร้อย ตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆครับ ชมรายละเอียดสินค้าที่มุมล่างซ้ายต่อได้เลย